ท่านผู้ชมครับนี่คือรังล่อกระบอกไม้ไผ่นะครับ ผมล่อ ตอนแรกผมตั้งนะครับ มันจะแย่งอิตาม่า มันจะแย่งรังอะอิตาม่าครับเนี่ยดูครับนี่ อิตาม่าป้องกันนะครับ ผมโดยผมใช้กระบอกไม้ไผ่ล่อนะครับ หนึ่งในวิธีการล่ออีกสำคัญหนึ่งนะครับ การล่อชันโรงนะครับ ด้วยกระบอกไม้ไผ่ครับ นี่ครับ วิธีล่อกระบอกไม้ไผ่เมื่อมันจะมาเข้ามาแย่งรังครับ เราเลยเอากระบอกไม้ไผ่มาตั้งเห็นไหมครับ การเข้าเข้าเขา สักพักเขาจะเข้านะครับ ผม ป้องกันการแย่งรังกันนะครับ ผม นี่ครับอิตาม่า ครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่ฝ่ายชอบเลี้ยงชันโรงครับดูครับสายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์เล็กใจเข้ามาแย่งรังสายพันธุ์ใหญ่นะครับ ผมเราต้องหารังล่อครับผม นี่ครับผม ครับ ถ้าท่านชอบก็ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ของ ชาลีภูเก็ตนะครับ ได้เทคนิคดีๆอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่ป้องกัน สายพันธุ์เล็กแย่งรังใหญ่นะครับ โดยตั้งรังล่อด้วยกระบอกไม้ไผ่ครับผมนี่ครับ สายพันธุ์อิตาลี ป้องกันเต็มที่เลยครับผม ครับ ถ้าท่านชอบในการเลี้ยงชันโรงครับ ขอให้ตับตบตะไคร้กดติดตามให้ผมหน่อยครับในชาลีภูเก็ตครับ